สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวต่ออีกคือเก่าครับผม ช่องเป็นต่อแซ่บนัวเด้อครับผม มื้อนี้ผู้สาวเพิ่นอยากมาแจมนำครับผมก็เลยจัดให้เพิ่นครับผม มื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับผม เมนูหยังล่ะครับผมมื้อนี้
ตำปลาหมึกค่ะ มีกับแกล้มก็คือหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม
ผักสลัด
ผักสลัด
ผักกาดขาว บักแตง บักเขือ
เพิ่นน่ะ
แล้วก็ไข่ต้มเด้อค่ะ แล้วก็มีขนมจีนยายศรี
ครับ ขนมจีนข้าวปุ้นบ้าน บ้านเรานี่ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
เอ้าบ่เว้าหลายยายห่างครับผม เอ้า ขออนุญาตเด้อครับผม
มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้
ครับ
อ
มาครับผม พู้นน่ะปลาหมึก เขาฮ้องปลาหมึกหยังรึครับนี่
ปลาหมึกกระดอง
ปลาหมึกกระดองโตเป้งๆใหญ่ๆครับผมพี่น้องครับ พู้นน่ะครับ ขออนุญาตเด้อครับ
ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ตัวใหญ่
ลองเบิ่งอั่น อันนี้นะเจ้าของอั่น เขาฮ้องหยัง หน่อไม้ต้ม เอาขนมจีนมาโรยจักหน่อยนะ กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ ปลาหมึกสดสดครับผม เพิ่งได้มา มีแต่ตัวใหญ่เป้งเป้งครับผม เอามาครับ มื้อนี้มากินอยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศอีสานบ้านเราคือเก่าครับผม ลมบ่แรงปานใดครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีครับ
ลมแรงอยู่เดะเนาะ
อืม จักหน่อยบ่คือมื้อวาน มื้อวานลมแรง พู้นน่ะครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
เมนูนั้นผู้สาวเพิ่นเป็นคนเฮ็ดครับ เพิ่นอยากมาแจมนำก็เลยจัดให้เพิ่นครับผม ปกติบ่าวต่อถ่ายผู้เดียวแหน่ ถ่ายกับเฒ่าแม่แหน่ มื้อนี้เพิ่นอยากมาแจมนำ อืม บักขาม มาครับ ข้าวปุ้น ขออนุญาตใช้มือเด้อครับ
มาค่ะ คำใหญ่ใหญ่
หมึกสดๆหวานๆนะครับนะโอ้ยขออนุญาต เต็มปากเต็มคำดีขนาดนั้น อืม ผักสลัดห่อเด้อบัดนี้ อืมนัวปลาแดกแห้งครับ มาครับ หน่อไม้ต้มบ้านเรา ครับ
ไข่ต้มค่ะ
ไข่ต้ม ไข่ต้มครับผมสูตรนี้ผมสิเป็นสไตล์จั่งซี้เลยครับ จบเลย อืม หวานครับ โอ้ เข้ากันเป็นหยังครับ ตัวใหญ่ๆเป้งๆครับ
มาเด้อค่ะเด้อ
หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มยายหยังเกาะฮึ
ยายด่วน
หน่อไม้ต้มยายด่วนว่าซั้นครับ <laughs> โอ้แซ่บอีหลีครับ เอาต้มพอดีครับ อืมเข้ากันเป็นหยังนะครับหน่อไม้ต้ม
แม่นบักขาม
ยามค้างบ่แซ่บเด้อเจ้าของ ซดน้ำมาครับ บักแตง เออแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บก็มากินนำกันดู๋ดู๋ แซ่บก็มากินนำกันดู๋ดู๋ตั่วครับ
เป็นคนอยากอายกล้องไหมค่ะ ก็เลยบ่ค่อยอยากเข้านำเพิ่นปานใด
โอ้ ได้การครับ บ่าวต่อนี่ซดฮอดน้ำพู้นเดะครับ มันเมนูมักครับพู้นน่ะ ปลาแดก หอม ข้าวปุ้นโรยครับ ขออนุญาตเด้อครับ บ่าวต่อสิมักแบบสไตล์บ้านบ้านแล้วก็มักกินหน่อไม้ต้มกับตำพวกนี้ครับ อื้อ เข้ากันปานหยัง มาครับ ก็ว่าแดดร่มลมตก กินยามมื้อแลงครับ แดดร่มลมตก บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพู้นน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ต้อนวัวต้อนควายเข้าคอกครับ
เมาเมานี่ซื่นเลยเดะค่ะ เมนูนี้ <laughs>
พู้นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่เป้งเป้งครับ โอ้ย เอาสลัดห่อมันก่อนนะ
ข้าวปุ้นนี่สามมื้อสี่มื้อบ่เสียเดะค่ะ
เจ้าเฮ็ดดีเนาะข้าวปุ้นเจ้านี่เพิ่นเฮ็ดดีเดะครับ
อื ม เพิ่นเฮ็ดสะอาด
เฮ็ดสะอาดเฮ็ดดีครับ
เฮ็ดอยู่ข้างบ้านเลยค่ะ
ข้าวปุ้นเรา ขนมจีนนี่ครับ ขออนุญาตเด้อครับ
แซ่บคักค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ ทางกรุงเทพทางประเทศนอกก็ได้
บ่าวต่อสิเฮ็ดคลิปแบบ เมนูไปเรื่อยๆครับ หลากหลายเมนู ฝากพี่ต้อนน้องครับผม ทางคนไกลพู้นล่ะครับ มาครับ
อืม อร่อยเนาะ
อืม แซ่บอีหลีครับ นัวครับ อืม คันบักนาวบ่เปลือกบ่ขมนี่กินไปเลยเดะนี่ <laughs> เปลือกบักนาวมันขมซื่อๆครับพี่น้องครับ ว่าซั้นผมลุยแล้วเดะครับ
นัวบ่
นัวลึกแรง สลัดห่อเลย กินบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา โอ้ ลมสุดยอดครับ ค่ำจักหน่อยก็ค่ำตะวันตกดิน หมึกกระดองตัวเป้งๆ มาเด้อครับ
ปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
หวานครับ ตัวใหญ่เป้งๆ
ใส่น้ำเนาะ เนี่ยค่ะ คำ
แกล้ม หน่อไม้ต้ม ซดน้ำพร้อม อืม
น้ำก็นัวพร้อมเด้อค่ะ
มันเข้าเครื่องพอดี บรรยากาศก็ได้
พอดียายดวนเลา อั่น ต้มหน่อไม้มาขายค่ะ ก็เลยได้ซื้อเอา ถุงละยี่สิบบาท
เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนะครับผม เจ้าไปหาหน่อไม้มาต้ม มื้อต้มเฮ็ดได้หลายแนว แม่นบ่เจ้าของ แกงก็แซ่บ
ต้มจืดก็แซ่บ
อืม อืม พอดี บ่ขม มื้อหน้ามีฮวกมีหยังสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม อยากกินฮวกคือกันอยู่บ่าวต่อ หากินยาก
น้ำก็นัวนัว
อ่า มันนัว
จนบ่าวต่อได้ซดเอาเด้อค่ะ <laughs>
นัว สุดยอด อืม
บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาลมเย็นเย็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ร้อนค่ะ
อากาศดีแล้วครับช่วงนี้ครับ บ่ร้อนบ่อ้าว
ปุ่นคำใหญ่ใหญ่ มาเลยค่ะเด้อ
อืม ซดน้ำดูหลาย จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง <laughs> พู้นน่ะ ตัวเป้ง ๆ
มื้อหลังตำผ้าขี้ริ้วเนาะอ้วนเนาะ
อืม ตำผ้าขี้ริ้วก็เฮ็ดฝากพี่ตอนน้องครับ ให้เบิ่งคือเก่าครับ หน่อไม้ต้มสุดยอดดีครับ ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับผม โอ้ย แล่นลงมาหยังเนี่ย โอ้ย
ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก
อืม ค่อยๆน้ำ <coughs> นัว เข้าเครื่องครับ อืม อืม
คนละครึ่งเราอั่น
อืม โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง จวดจ้าดขนาดครับ อืม อ่ะ จักบวกเหมือนกันนะ เมนูนี่สุดยอดอีหลีครับผม กินกับผู้สาวครับ เพิ่นเฮ็ดสู่กินเพิ่นจั่งมาแจมนำครับผม บ่าวต่อกับผู้สาวกับแฟนนี่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้เด้อครับผม ครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
กดติดตาม
กดติดตามครับ เพื่อให้บ่าวต่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ฝากพี่ต้อนน้องด้วยครับผม
ค่ะ
ครับจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ